กำลังขึ้นเครื่องกำลังเดินทางไปปีนัง
อ้าวใส่ อาจจะไปติดทางไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติครับนี่คือประกาศพิเศษครับแอร์เชียขอแนะนำให้ผู้โดยสารทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้โดยสารที่มีความเสี่ยงสูง
เดี๋ยวไปเล่าที่นู่น ว่าเกิดอะไรขึ้น
และขอความกรุณารักษาสุขอนามัยตลอดการเดินทางครับขอบคุณครับ
<laughs> ได้เลย ลงเครื่องที่ท่าอากาศยานนานาชาติปีนัง <laughs> กำลัง
สนามบินเล็กๆนะ
เดิน ก็เหมือนดอนเมืองวะ
ไม่รับเรา
นี่คือ
ไม่ได้เข้าทางเข้านะเราเป็นเดิน
<laughs> ไม่ต่องวงช้างให้ด้วยเราต้องเดินลงบันไดมาแล้วก็ เดินเข้าสนามบินมา ไม่มีไอ้นี่ด้วยอ่ะไอ้ทางเลื่อนน่ะ อาจจะเป็นแบบสนามบินเล็กๆไม่ต้องมีทางเลื่อนอะไร เดี๋ยวตอนนี้เราผ่านตม.มาแล้วจะไปหาที่ย่อยแบงค์แล้วก็
ไปเดินชมสนามบิน
เดินชมสนามบินเพื่อหาแผนที่อะไรไปก่อน
ก็คือเดินมาหา โปสเตอร์ ไม่ใช่โปสเตอร์
ไม่ใช่โปสเตอร์เขาเรียกว่า
เรียกอะไรนะ แผ่นพับเออโบชัว
โบรชัวร์แผ่นพับ มันจะอยู่ตรงทางออกไอ้ที่สแกนกระเป๋าที่จะออกไปนอกสนามบินทีนี้เราก็มีแผนที่
มันก็จะชัด โอเค ก็
george town คือสถานที่ที่เราจะไป ก็มาหยิบได้ถ้ามันไม่หมดไปก่อนแต่ว่าอันนี้เป็นแผนที่แบบชัดเจนแจ่มแจ๋วแนะนำที่เที่ยว
อืม
จุดแลนด์มาร์คนู่นนี่นั่น ส่วนใหญ่จะเป็น street art แล้วก็ด้านหลัง ก็มีข้อมูล เราน่าจะใช้ตัวนี้เป็นหลัก
เดี๋ยวเราไปหารถขึ้นไปกอมต้าก่อนดีกว่า
ต้องไปคอมต้าแต่ที่แน่ๆคือเราต้องนั่งรถบัสไปแล้วรถบัสเขาจะไม่มีเงินทอนเรานะ
อ๋อเราต้องไปแตกต่างงั้นเราไปเดินวนก่อน
เราต้องไปแตกตัง ถ้ารถ
สนามบินมันเล็กอะเนาะก็เลยไม่ค่อยดูไม่ค่อยมีอะไรเลย เดี๋ยวไปเดินดูกัน
หรือไม่แน่เราออกไปเราอาจจะเจออะไรก็ได้
โอเคไป ตั้งกิ้งอย่างเดียวแล้วมั้ง
งานกินก็ได้นะ
อ่ะเล่าอะไรนะ
ประสบการณ์ที่ดอนเมือง
ทำไมอ่ะ
<laughs> ประสบการณ์ใหม่ <laughs> เรียกขึ้น boarding pass
เออ
เขาเรียกขึ้นเครื่อง แล้วเผอิญเราเป็นคนแบบว่าตื่นเช้าแล้วถ้ากินเช้าเกินไปเนี่ยข้าศึกจะบุกง่ายมาก
เออขี้แตกว่างั้น
ขี้แตก
ไส้ตรงเป็นคนไส้ตรง
<laughs> เราก็ เข้าไปขี้ในห้องน้ำ แล้วมันก็มีประกาศเสียงตามสายว่า ผู้โดยสารที่จะขึ้นเครื่องไปปีนังขึ้นเครื่อง immediately immediately นี่คือ
เออ immediately last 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 call last call แล้ว
last call แล้ว <laughs> เราก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวขอเช็ดก่อน เช็ดตูดก่อน
ก็คือไม่รู้ว่าสภาพตอนนี้ ตูดยังเปื้อนอยู่หรือเปื้อนขี้อยู่หรือว่าไม่ได้
เราก็ไอ้นี่แล้ว
เราขึ้นมาบนเครื่องไง
เราขึ้นไปบนเครื่อง
ทำความสะอาดเรียบร้อย
คือ เราเช็ดไปรอบนึงแล้วแหละมันก็แบบแต่ว่าเรายังรู้สึกว่ามันแบบ ยังไม่สะอาดพอ
ก็เป็นเรื่องปีนังเรื่องขี้ๆก่อนเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปแตกต่างกันดีกว่า
แตกต่างจาก
ที่สนามบินก็มีร้านดังกิ้ง ดังกิ้งปะดังกิ้งโดนัทเนาะ
ดังกินโด
เดี๋ยวว่าจะถามนะเขาซะหน่อยว่าน้ำราคาเท่าไหร่ราคาอยู่ที่
3.3 ริงกิต
3.3 ริงกิตซึ่งเท่ากับ
3.3 ริงกิต
8 3 24
24 บาทประมาณ 24
อุ้ยแพงอะเนี่ยแกะ
แต่ว่ามันเป็นเรทสนามบินไง
ที่บ้านเรา อ๋อ
เงินทอน
อันมีแบงก์อะไรบ้างคะ
อันนี้แบงค์1ริงกิต5ริงกิต20ริงกิต
เรทตอนนี้เป็นไงคะ
ก็อยู่ที่ประมาณ8บาทคูณ8เข้าไป1ริงกิตก็ประมาณ8บาท ทีนี้เราก็มีตั๋วขึ้นรถแหละ ก็ใช้ประมาณ5ริงกิตก็ได้
สองคน
2คน
ได้ปะ
ได้
สองคนคือห้า
แต่เขาไม่มีทอน <laughs> ก็เขียนนิดหน่อย
ก็เสียค่าทุนไปหนึ่งเนาะ วันนี้นอกจากเราจะมาเที่ยวเราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์
คำศัพท์
ภาษามาเล
ภาษามาลายูป่ะ
มาลายูไม่รู้มาลายูก็
ไหม
มาเลพูดมาลายูใช่ไหม
มั้งปินตู
เป็นจือก็คือเกต
แปลว่าประตู
เออแล้วก็คำใกล้เคียงกับภาษาไทย
<laughs> เกต ปินตูกับประตูเกต
เอาไปดีกว่า
เราจะไปขึ้นรถบัสกันนะฮะ
ก็ยังไม่เห็นรถบัสเลยน่าจะป้ายนั้นนะ
นู่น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 ป้ายอยู่ตรงนู้น no no
ก็พูดไทยได้ด้วย
อุ้ย <laughs> แท็กซี่ที่นี่ก็แบบรับคนไทยบ่อยไง
เรียนรู้นะคะ
เอ้ย มีรถบัสมาใช่สายที่เราจะไป คือรถบัสที่นี่มัน จะเหมือนกับรถบัส
ไม่ใช่ป้ายเขียนนะ
ใช่ มันไม่ใช่ป้ายเขียนแบบบ้านเรา
อ๋อ
คือมันจะเหมือนกับไอ้รถบัสฟ้า รถเมล์ฟ้าที่มาใหม่ใช่
เป็นแบบเลขวิ่งวิ่ง
ที่มีเลขเป็น LED อ่ะ คือถ้าปิดเครื่องก็คือปิดไฟไม่เห็น ออกมาจากสนามบินเขาก็จะมีแท็กซี่ มาเสนอราคาเราบอกว่าไป george town เสนอที่ราคา 35 ริงกิตนะฮะ
อืม
ก็คือประมาณ 240 บาท
คิดไม่ทัน
ไป george town นี่คือขึ้นเรารอรถบัสสาย
อืม
401 เห็นไหมมันเป็นป้ายไฟ
เออไม่ได้มอง
<laughs> ไม่ได้มอง มันเป็นป้ายไฟ 401
เออ
เดี๋ยวติด <laughs> ถ่ายหน้าคนเดี๋ยวติดอะไรนะ PDPE ป่ะ
PDPA
PDPA <laughs> รถบัสที่นี่จาก
เออนั่นแหละ
เนี่ย มันคือลิปิดปีนัง คนละ 2.7 ริงกิต
อืม
แล้วเราก็ต้องเตรียมเงินให้พอดีใช่
ให้พอดี
หรือใกล้เคียง ไม่งั้นเขาจะไม่มีทอน ซึ่งเราได้ไปย่อยแบงค์จากดันกินโดนัทมาแล้ว
ขนาดย่อยมาแล้วแต่เราไม่ได้ขอเขามาพอดีเนาะ
สอง ใช่เราไม่ได้ขอเขามาพอดีก็คือ 2.7 ริงกิตเราใจปั้มให้ไป 6 จาก
ห้าจุด
จริงๆ 5.4 ริงกิต
ขาดทุนไป
ขาดทุนไปจุดหก
0.6 ริงกิตเหรอ
0.6 ริงกิตก็เท่าไหร่60 เซนต์ใช่ปะเขาเรียกว่า60 เซนต์ใช่ปะ เออก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ลง รถมาอยู่ที่คอมต้าทาวเวอร์ ก็คอมต้านั่นแหละ
ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมง
แล้วเราจะไปหาของกินเพราะว่าเราได้กลิ่นไก่ทอดลอยมา อาจจะเป็นเบอร์เกอร์คิงหรือ KFC ก็ได้แต่เที่ยงพอดีเราหิว นะฮะเหมือนบ้านเราอะ
เหงาเหงา
<laughs> เออห้างก็ดูเหงาเหงา นะเรา เจอแมคโดนัลล์อยู่ข้างล่างแต่ว่า อาจจะมีอะไรอย่างอื่นให้กิน
ฝั่งโน้นอ่ะ
ฝั่งนู้นเหรอฝั่งนู้นลองไปดูก็ได้ ตอนแรกเราเข้าไปในห้างนั้น
อืม
แล้วรถบัสมันมาจอดไงเราก็นึกว่าอันนั้นคือคอมต้าทาวเวอร์ห้างคอมต้าใช่ป่ะแต่ว่า
มันเขียนคอมต้าเหมือนกัน
เออมันก็เขียนคอมต้าเหมือนกัน ชื่อว่าอะไรอะปากินมอล
มอ
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ นี่คือคอมต้าทาวเวอร์
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น <laughs> สูงสูงอยู่ใต้ชายคาอีกมองไม่เห็นตึกมันก็ดูแบบไม่ได้ดูใหม่อะตึกมันก็มีดูแบบมีสนิมสนิมเก่าๆอยู่
เข้าทางไหนอะ
เข้าทางนั้น มี KFC แล้ว <laughs> ได้ KFC เป็นที่พึ่งอ่ะอันนึง
แต่คนซื้อไม่หมด
Feel looking good รู้สึก KFC ที่นี่จะมีเมนู KFC with nasi lemak ด้วยนะ หลงทางดูว่ ใช่ตึกนี้หรือเปล่า
อ้าวแล้ว
ไม่แน่อาจจะ
เมื่อกี้พูดดิบดีเลยว่าใช่นะ <laughs>
พูดดีๆ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้บอกไว้แล้วว่า GPS ที่นี่เชื่อถือไม่ได้
ก็เหมือนมาเดินเที่ยวห้างเล่นไปก่อนตากแอร์ ก่อนเช็คอินเพราะว่าต้องไปเช็คอินที่ Merchant Hotel ตอนบ่าย 3 survey เมืองไปก่อน survey ห้างไปก่อน ก็ร้านโทรศัพท์อะเนาะ ไอที ตุงตุง ไปไหนต่อก็ไม่รู้เนี่ยเดิน <laughs> เห็นเขาเดินกันมา ก็เดินกันมาเราก็เดินตามมานะคะ ตอนนี้ก็ยังเดินหลงอยู่ในห้างกอมต้า และหา food court ไม่เจอจ้า ก็คือออกมาจากตึก คอมต้าแล้ว เพราะว่าหา food court ไม่เจอ <laughs> เดินวนอยู่นั่นน่ะห้างร้างมาก ก็เลยขึ้นสะพานมา เพื่อจะไป หาร้าน
ลองถ่ายบรรยากาศสะพานลอย
อะไรนะ นาซีเลอมัก
งานติดเลยมั้ยสะพานลอยเขามีกระจกโค้งด้วยนะให้เห็นว่าแบบใครจะสวนมา
ว่าใครอยู่ตรงไหนโจรมุมตึก
โจรมุมตึกใช่ไหม
ซึ่งนี้ก็มีคนไร้บ้าน
ตรงนี้ก็มีคนไร้ ยิ้มที่
ซ้ายขวา เราก็จะทรหดกันกล้ามเราก็จะขึ้นเพราะเรายกกระเป๋าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงกันตลอดทั้งทริปนะฮะร้านนี้ปะ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เดินมาเจอกระไดเลยจ้า อุ้ยแต่วันนี้ฟ้าเป็นใจอ่ะ สวยอ่ะ ตอนแรกฝนตกนะ ลงมาจากสนามบินอ่ะ นี่ฟ้าสวยมาก เมืองคล้ายๆแบบ ภูเก็ตอยู่นะ พารานาการปูตุอะไรนะ โปรตุกีส ชิโนโปรตุกีส เวลานี้คนเยอะมากเลยอ่ะ
อีก2 ซอยเราก็จะถึงที่หมายที่เราปักไว้ถ้าเชื่อถือ
อ่าฮะ
GPS ได้
ร้านชื่ออะไรนะ
ร้านชื่อ
จำไม่ได้ไหม
นาซีเลอมักรอยัล
Royal
รอยัล
บรรยากาศข้างทางเนาะ อันนี้เหรอ อ๋อ คนเยอะเชียว มีที่นั่งปะเนี่ย เอาไม่ใช่เหรอ ร้านนู้นเหรอไหนวะ เงียบแล้วอ่ะ <laughs>
แต่จริงๆแถวเนี้ยขายนาซีเลอมัก
ร้านแรกอ่ะคนเยอะ
เห็นไหมไอ้ที่ห่อๆนั่นน่ะ
อ๋อ นี่เหรอ ไม่ใช่
มันจะปิดนะ
<laughs> จริงวะ มาทีไรปิดทุกร้านเลยทำไมอ่ะ คือหลังจากเดินมาเนิ่นนาน
เรา หลังจากเดินมาตั้งนาน
ก็วนมาร้านแรก
เราก็วนมาร้านแรกเพราะว่ามันมี ของที่เราอยากกินแต่เราไม่รู้ว่า
ตอนแรกไม่เห็นเนาะ
มันคือ
เออ
สิ่งที่เรา ถวิลหา
มันเหมือนขนมถ้วยที่อยู่บนโต๊ะของ
คิดว่ามันจะเป็นยังไง
ก๋วยเตี๋ยวอะร้านก๋วยเตี๋ยว
คิดว่ามันจะเป็นยังไง
อะไร
คิดว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง
ไม่ใช่เราหมายถึงมันเหมือนเป็นของคู่ที่ต้องกินกับทุกร้านไปแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยถึงต้องมีวางบนโต๊ะเออ
เออใช่ ร้านนั้นก็มีใช่ไหม
เพราะจริงๆร้านเขาเหมือนขายอย่างอื่นปะ
ใช่ร้านเขาขายแบบเนี่ยขนมหวานเนี่ยเหมือนลอดช่อง
อืม
เราก็อยากรู้ว่า เออรสชาติมันเป็นยังไง หน้าตาเหมือนข้าวหมูแดงนะ มี
ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยอะ
ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยเหรอ
ที่คิดไว้มันสวยงาม
โอ
มีผักล้อมๆผักล้อมรอบอันนั้นมันใส่จานละมั้ง
้ คิดว่ามันสวยงาม ร้านนั้นมันปิด <laughs> มีปลาเล็กปลาน้อย
เออ อืม
แล้วก็มีไข่ แล้วก็มีข้าว
แดงๆนี่อะไร
แดงๆเนี่ยน่าจะเป็นแกงซอสอะไร
อืม
นี่คือนาซีเลอมักอาหารมื้อแรก ในมาเลเซีย
ไงคะ รีวิว
เผ็ด
เผ็ดอ่ะอันดับแรก top of mind
กลิ่นเหมือน น้ำพริกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้ำพริกก็มีน้ำพริก แกงส้ม
เออ
แต่ว่าไม่เปรี้ยว กลิ่นเหมือนแกงส้ม
แล้วถ้าเปรียบเทียบกับไทยก็คือแกงส้ม
แกงส้มที่ไม่เปรี้ยว
แกงส้มที่ไม่เปรี้ยว
แกงส้มที่เผ็ดอย่างเดียว
อ่า แล้วถ้าให้คะแนนล่ะ ชอบไหมนะ
ขอกินอีกสักพักหนึ่ง
ถูกปากไหม สักพักหนึ่งอะ งั้นเดี๋ยวค่อยมาให้นะกินมั่ง
ลองกินดู
อันนี้เราก็มาแกะบ้าง อืมอิ่มปะ
นาซิเรมัก
อืมน้ำพริก
อาการเป็นไงบอกหมอ
ความรู้สึกว่าเป็นน้ำพริกมากกว่า
รู้สึกว่าเป็นน้ำพริกมากกว่า
ไม่ค่อยเหมือนแกง
รสชาติ
น้ำพริกเผาอ่ะ
น้ำพริกเผาใช่ไหม
อืมพริกเผาเผ็ดเผ็ด เผ็ดใช่
แต่น้ำพริกเผาอันนั้นมันจะหวาน
อืมนี่ก็หวานนะ
ก็มีหวาน
ดีนะ
คุ้นกลิ่นไหมเหมือนแกงส้มที่เขาบอกครับ
อืมไม่ค่อยเหมือนแต่ว่าเราไม่ใช่สายแกงส้มเท่าไหร่
ไม่ค่อยเหมือนเนาะ อ๋อไม่ใช่สายแกงส้มเนาะ
อืม
ให้คะแนนได้ไหม7 <laughs> โอเค หลังจากกินนาซีเลอมักเรียบร้อย มาต่อที่ของหวานนะ มันชื่อว่า จันดาวปุรุต หน้าตาเหมือนลอดช่อง
ก็รสชอบมาแหละ
ผสมข้าวเหนียว แล้วก็มี น้ำแข็ง น่าจะมี brown sugar อยู่ด้านล่างนะ
อ๋อ นี่คือน้ำตาลแดง
อาจจะต้องคนก่อน เพราะว่าสัมผัสแรกที่เนี่ยที่ตักน้ำเข้าปากเนี่ย เค็ม
อืม
<laughs> เค็มกะทิ <laughs> น่าจะเค็มกะทิ แต่ น่าจะมี brown sugar นะนี่พอคนแล้วสีมันเปลี่ยน หวานขึ้นแต่ก็ ยังเค็มอยู่ไม่หวานแหลม ไม่หวานแหลมเหมือนลอดช่องไทยลองข้าวเหนียวมั่ง ข้าวเหนียวเค็มๆ ส่วนใหญ่จะมีรสเค็มอร่อยดี
อ่า ก็คือนอกจากกองอันนี้แล้ว กองนาซีเลอมาของเรามีเพิ่มมา อันนี้อธิบายไปแล้วของหวาน
ของหวาน
นะมีน้ำแดงอันนี้เพิ่มมา น้ำแดงนี้มันเป็นยังไง
น้ำแดงชื่อเมนูอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า สั่งยาก
เราสั่งบอกว่า เอามันตัวเนี้ย
เราสั่งบอกว่าเหมือนโต๊ะเนี้ย <laughs> ซึ่งมี อะไรนะชาวดาวปุรุต
อ่า อันนี้ชาดาว
ซึ่งเขาก็มี
บาลูสบาลู
<laughs> แล้วก็มี
ก็เลยมีเหมือนเป๊ะเลย
แล้วเขาก็มีน้ำแดง ก็เลยเหมือนเป๊ะเลย
แต่จริงจะเอานิดเดียว
ใช่จริงๆจะเอาขนมหวานแบบ2 อัน แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาสั่งชาดาปุรุตหรือเปล่า
อืม
ก็เลยได้ชาดาปุรุตมาหนึ่งน้ำแดงมาหนึ่งเพราะว่าสั่งเหมือนบอกว่าเหมือนผู้หญิง ตรงลงข้างเรา
ก็อันนี้มื้อแรกของวันเนาะที่ปีนัง
เป็นไงบ้างให้คะแนน
ก็ ร้านนี้หรอ โอเคอยู่นะ ก็เป็น street food อะเนาะข้างข้างทางไม่แพงมาก
ข้อเสีย
สิริ
อย่างเดียวคือ อ่านเมนูไม่รู้เรื่อง
เอออ่านเมนูไม่ค่อยออกภาษา
เป็นภาษาแบบ
สำลายูป่าวะ
เมนูภาษาถิ่นน่ะ
ภาษาเออ แต่ก็ค่าเสียหายวันนี้ก็ไม่แพงก็อันนี้เท่าไหร่นะนาซิเลอมัก
นาซีเลอมัก 1.5 ริงกิต
1.5 อันละ 1.5 เนาะกินสองอัน
ก็แค่ 12 บาทประมาณ12 บาท
12 บาทเอออันนี้ก็อยู่ที่
12 บาท อันนี้ 4.8 ริงกิต
4.8 ริงกิตแล้วก็
ก็คือ
น้ำอยู่ที่ประมาณ 3
8 3 อันนี้ 32 บาท
อันนี้3ริงกิตป่าวะ
อันนี้3ริงกิต
เท่าอันนี้เลยนะแต่นี้ซื้อสนามบิน
เออ เออใช่ใช่ใช่
อ่า
ก็ถือว่าแบบ
แล้ว
ไม่แพง
นี่ก็คือร้านที่เรามากินนั่นเองก็เป็นเต็นท์ข้างถนน จำชื่อร้านไม่ได้ชื่อร้านอะไรนะที่เนี่ยลูกแก้ว
AIS ติ้งครับ
อ่าน่ารักพนักงานก็น่ารัก กินเสร็จก็จะไปที่พักเนาะ
ใช่ไปที่พักเลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเดินไปอีก400 เมตร
ใช่เลย เออฝั่งนี้คนกว่า